แจ้งมา
อืม
ค่ะ
ข่าวนี้ไม่ดีเลยนะคะ
เป็นข่าวอะไรครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ กลุ่มพันธมิตรเนี่ยได้มีการเตรียมการทำอุปกรณ์สำหรับทำโล่ไว้ใช้ป้องกันตำรวจทำร้ายนะคะ
อ๋อ
โดยใช้ เนี่ยพระบรมฉายาลักษณ์
นี่เหรอนี่เป็นโรคป้องกัน
นี่
โดยใช้พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ย ไม่เหมาะสมเลยนะคะ นี่คือภาพที่ทีมงานได้ไปถ่ายทำมาเมื่อคืนนี้นะคะ โดยทางกลุ่มพันธมิตรเนี่ยใช้ไม้อัด แล้วก็ด้านหลังจะมีที่ถือคล้ายๆโล่ค่ะ แล้วขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าภาพอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
ค่ะ คือเป็นลักษณะภาพเนี่ยไม้อัดเนี่ยคือคนก็จะอยู่ข้างหลังไม้อัดเนี่ยเพื่อที่จะเป็นแบบว่าเกาะกำบังนึกออกไหมเนาะแต่ว่าภาพสิคะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่รักของพวกเราชาวไทยเป็นภาพที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรอันนี้ให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินนะคะอันนี้เป็นภาพที่ทีมงานไปถ่ายมาเขาก็
ครับ
ทำอุปกรณ์กันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะ นี่นะเห็นภาพว่ามันไม่สบายใจอ่ะอาจารย์คะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาจะมีการชี้แจงว่า ภาพนี้ไม่ได้เอามาเพื่อใช้เป็นโล่หรือว่าเกราะป้องกันอย่างที่เราได้กล่าวไปเนี่ยก็สามารถที่จะชี้แจงได้เหมือนกันนะคะ ว่าภาพที่เตรียมไว้ทำไปเพื่ออะไร
ครับเพราะเห็นมีที่จับอยู่ด้านหลังด้วยไม่ใช่
เอาไว้บุญ เอาไว้ทำเพื่ออะไร
มีที่จับอยู่ด้านหลังไง
ใช่โลหรือเปล่า
ก็ลองเปิดทางให้เขาได้พูดหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองเรากำลังวุ่นนะครับแล้วก็
เตรียมกันค่ะ
พันธมิตรก็ประกาศ
ชัดเจนนะ
พรุ่งนี้ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ระดมพลแล้วเป่านกหวีดแล้ว
ค่ะ
เป่านกหวีดแล้วก็มาพร้อมกันวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงที่หน้าทำเนียบเลย
ค่ะคือจะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบนะคะก็มีข่าวมานะคะที่ทางทีมข่าวนะคะก็ติดตามกันตลอดทั้งวันนะคะเรื่องของการรื้อย้ายเวทีต่างๆนะคะกะว่าจะมูฟแล้วล่ะคือจะเคลื่อนย้ายแน่นอน
ค่ะ เป็นสัญญาณเตือนว่ามันจะไปแน่นอน
ใช่ค่ะดังนั้นสิ่งที่เราบอกได้ตอนนี้นะคะคงจะต้องบอกไปถึงประชาชนคนกรุงเทพและปริมณฑลใครก็ตามที่จะเดินทางนะคะพรุ่งนี้หลีกเลี่ยงนะคะคงจะติดขัดแล้วอาจจะเดือดร้อน
ครับ
นะในเรื่องของเวลาอะไรต่างๆนะคะก็คือเส้นทางถนนราชดำเนินนะคะถนนพิษณุโลกถนนที่อยู่รอบๆทำเนียบและสะพานมัฆวานรังสรรค์
ค่ะ และทราบมาว่าคืนนี้ค่ะกลุ่มพันธมิตรกลุ่มต่อต้านพันธมิตรเนี่ยจะมีการย้ายจากสนามหลวงมาปักหลักที่กระทรวงเกษตรหน้า
นะคะ
ตอนนี้เนี่ย
กระทรวงเกษตร
โอ้ย
ถ้า
เพื่อขวางกลุ่มพันธมิตรไว้
กลุ่มที่ต่อต้านพันธมิตรเองนี่นะเขาก็ระดมพลวันนี้
ค่ะ
ไปชุมนุมกันที่สนามหลวงในตอนบ่ายเนี่ย เริ่มไปกันแล้วเริ่มทยอยกันไปแล้ว และเห็นบอกว่า คืนนี้แหละมีเดย์เหมือนกัน เขาอยากเคลื่อนย้ายมาที่ปักหลักที่
หน้ากระทรวงเกษตร
หน้ากระทรวงเกษตรครับ
คือจะขวาง
เพื่อขวางการเคลื่อนของกลุ่มพันธมิตร
ไม่ให้ไปทำเนียบ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่จำเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อย่าไปตรงนั้น
อย่าผ่านกันได้เลยครับ
แล้วก่อนจบขอให้กำลังใจใครรู้ไหม
ตำรวจ
ตำรวจ
ครับ
นะคะขอให้กำลังใจตำรวจนะคะที่
ทำงานหนักแน่ๆ นะคะ
เรียกว่าไม่ได้กินข้าวกินปลาตามเวลามาเป็นเดือนแล้วอะ
เขาบอกว่าภรรยาต้องหุงหาอาหารไปให้ตรงนั้นแล้วอะตอนนี้
นะคะ ค่ะ
ครับขอให้กำลังใจกับตำรวจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาความสงบในเรื่องนี้และขอให้เรื่องนี้
ค่ะ
สงบอะ <laughs> จบ
จบลง
ด้วยดี
ด้วยดี
ทุกฝ่าย
ค่ะ
ครับไม่อยากเห็นอะไรที่มัน เลยจุด
เป็นความ
ที่ผ่าน
เส้นภาพไป
มา
รุนแรง
อย่างนี้แล้วนะ
ค่ะค่ะ
ใช่นะคะ
เอาละครับก็ขอให้โชคดีครับหมดเวลาสำหรับรายการลูกพื้นใจครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงครับวันนี้เราลาก่อนครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี